อืม
เอ็มมาร้อยอ่ะ
อืม
ครับดูวิธีการเปลี่ยน
ใช้อะแต่เรื่องมีนะแต่ถ้าเกิดว่ามันใช้แค่วง
การส่งออกให้แบบเหมือนที่จะเข้าโปรแกรมของลูกค้านะครับ ก็ไปที่ ไปเปลี่ยน format คอมก่อนครับ เข้าที่ Control Panel เสร็จแล้วก็มาที่ Clock and Region เสร็จแล้วก็มาที่ Region นะครับ เปลี่ยนรูปแบบวันที่ให้เป็น
ไม่
ให้เป็นทับ นะครับ เสร็จแล้วก็กด
ปัญหาที่เกิดคือหน่วงหน่วง
อ่ะกดไปเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดตกลง ปิดนะครับ ต่อมาเข้าที่โปรแกรมนะครับ โปรแกรมเสร็จแล้ว มาออกรายงาน มาดูที่ตรง เวลาทำงานนะครับ เวลาทำงานเสร็จแล้วก็เลือก
เสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้ แล้วเก้าสี่มีใครอีกอ่ะ
เลือกแผนกสักแผนกนะครับ เสร็จแล้วก็เวลาคลิกตรงเวลาทำงานเสร็จแล้วก็สอบถามข้อมูลอ่าสอบถามข้อมูลมาแล้ว
เพราะมันไม่ผ่าน
เสร็จแล้วมาดูที่ตรงส่งออก
มันไม่ได้ล้างเลยมันไม่
ส่งออกเสร็จแล้วก็มาที่ชนิดไฟล์เป็นไฟล์ text นะครับ มาดูที่ขอบเขต ขอบเขตเราจะเอาแค่ รหัสพนักงานแล้วก็ วันเวลานะครับ ก็อยากได้อะไรก็โยนมาฝั่งนี้ วิธีการโยนก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็โยน มาฝั่งนี้อ่ะรหัสเครื่องเสร็จถ้าไม่อยากได้ก็โยนกลับ นะครับ เสร็จแล้ว ก็ส่งออกข้อมูล อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ปิดกันนะครับ อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากได้ทับก็เป็นทับนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมปิดปิดโปรแกรมก่อนนะ
เมื่อวาน ล้างเลยตอนนี้
ขนาดลุงพลไปขึ้นศาลยังมีแฟนคลับไป
ความหมายคืออะไรบอกว่าปีหกเจ็ด
ปิดโปรแกรมออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่
ถ้าวันนี้ไม่ไม่มาเข้ากะนี่ไปแล้วนะ
ความหมายคืออะไร
ไปตามติดสถานการณ์
แปดสองอ่ะสั่งมาร้อยหนึ่งขาย
จำเยอะ
ไลฟ์สดให้กำลังใจลุงพล
ไม่หมดนะแปดเจ็ดอ่ะสั่งมาไม่ได้สั่งมาร้อย
อะไรวะเนี่ย
คือยังไงก่อน
สั่งรอบสอง ไอเนี้ยเก้าสี่อ่ะ
เออ ไม่ใช่
ห้าร้อย เขาเขาเข้าใจว่ามันจะดีกว่าเว้ยแต่ ปัญหาคือ มันไม่ไม่ลองเลยไง
เอานี้ก็ได้
เราฝากห้าร้อย
ฐานข้อมูลนี้นะ
ที่ว่าปี
เสร็จแล้วก็
ห้าร้อยตัว
เลือกวันเวลาสอบถามข้อมูล
เอิ่ม
เสร็จแล้วก็ส่งออกข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ดูที่ขอบเขต ขอบเขตจะเลือกแค่รหัสผ่านแล้วก็วันเวลานะ
เคยเคยนั่ง
แล้วส่งออก
นั่งรถไปลงอ่ะนั่งรถหน้าบ้านลงหน้าบ้านลุงพล
แค่นี้ครับ ก็จะได้
ไปยืนไลฟ์สด
เป็นรหัสผ่าน
ไปยืนไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน
วันเดือนปีแล้วก็เวลาเข้าเวลาออก
ความลับแตกหมดเราเนี่ย
แค่นี้ครับ
ให้กำลังใจนะคะลุงพล
อุตส่าห์ไปชูไปยืนชูป้าย